คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจพูดว่ารักคนเดียวเก็มบมาช้ำคนเดียวก็เธอไปแล้วน่าไม่เธอนั้นหายไป่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิตเธอไม่รับรักเธอบอกว่าฟักด t ดชิด น้ำตามันเกินโอ้ผมเลยไม่อยากจะสปิคสัญญาจางนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ๋อไม่อาจจะกล่าวตำนานกรอนตำนานรักเพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพักเป็นได้แค่เบสเซนแต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับและคงเป็นแค่เส้นขน,นานนุโคโจอสุริยะจัก เฉชินฉ้นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวร้ายผมมันแย่เสม,มอเลยมองว่าไม่มีใครคล้ายน้ำตาที่กันเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้ายสิ้นสุดในคำาสบดพอถึงตอนจบต้องแยกย้ายเก็บทุกเรื่องเราเอาไว้เป็นความทรงจำความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วนิรันร์คำมันอาจไม่แพงเป็นคำสแสลงเกอร์ออลิวันผมหวังดีเสม,มอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทรอ๋อ oh. ขอโทษที่คิดถึงจะบางครั้งมันลืมไม่ได้จับใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้พายฉันต้องทนช้ำแค่เธอไม่ลายฉันไม่ตายมัม้งกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไป,ยไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไปเก็บน้ำตาที่ไม่อยากชใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้กูไม่ตายคว่ารักคำเดียวเหมือนจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ คูนว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวก็เธอไปแล้วน้ลายเธอนั้นหายไปมีแต่ขำาวุบดที่ผมจดในน้ำตาว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลาจะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆบาทแต่กูก็รักแทบเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็น ถึงเวลานับถอยหลังก็คนมันอยากจะไปคงหมดสิ้นละความหวังคำว่ารักมาพร้อมที่คนอย่างผมเคยวาดฝันทุกความรู้สึกแย่แยที่ตัวเธอมาฝากฟังเมือนในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบทเธอทิ้งผมไปก็ได้เธอใจผมมันสกระปรกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทําก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลกเธอคาว่ารักเป็นเพียงแค่ผักปลา,าเธอบอกให้ฉันเชื่อตลอดมาและในวัน จะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป มาร่วมกันเพื่อสร้างรายได้กันอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะคะกับ